หลายคนนะครับมีปัญหาในการใช้งานปรินเตอร์นะครับเวลาเราซื้อปรินเตอร์มาใหม่สั่งมาจากเน็ตนะครับเราต้องมารีเซ็ตเครื่องเองนะครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับรีเซ็ตเครื่องใหม่สำหรับใครที่ซื้อเครื่องปริ้น Epson นะครับ L สามสองหนึ่งศูนย์ หรือ L สามสองห้าศูนย์ นะ นี่จะเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีรีเซ็ตนะครับหรือว่าวิธีทำงานของเครื่องใหม่เนี่ยทำยังไงนะครับผมเพราะหลายๆคนซื้อมาจาก Shopee จากเว็บไซต์บ้างนะครับเราต้องมาเติมหมึกเองต้องมาไล่น้ำหมึกเองนะครับเวลาซื้อเครื่องปริ้นนะครับสิ่งแรกที่เราควรเลือกก็คือน้ำหมึกที่อยู่ในเครื่องแนะนำให้เป็นหมึกแท้นะครับเพราะว่ามันจะมีประกันนะครับหมึกแท้จะเป็นแบบนี้มากับตัวเครื่องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผ่น driver แผ่นโปรแกรมนะครับที่มานะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะเครื่องนะครับแล้วก็ทำการเติมหมึกแล้วก็ไล่น้ำหมึกนะครับในกล่องก็จะมีพวกสายอุปกรณ์มาให้ครบชุดนะครับ ใครที่ซื้อเครื่องมาใหม่ก็ดูตามคลิปนี้เลยนะครับผมจะได้เข้าใจการทำงานของตัวเครื่องนะ นะตั้งแต่การเริ่มรีเซ็ตนะครับ แกะนะครับผมสติกเกอร์นะครับแกะสติกเกอร์เทปกาวที่เป็นสีฟ้าๆนะครับออกทั้งหมดนะเพราะว่ามันจะล็อกตัวอุปกรณ์ไว้นะครับผม หลายๆคนซื้อเครื่องมานะครับรีเซ็ตไม่เป็นนะบางทีแบบหมึกไม่ออกบ้างนะครับหรือแบบเติมหมึกแล้วมันใช้งานไม่ได้บ้างนะอันนี้เราก็ต้อง นะครับดูว่าเครื่องมันติดขัดตรงไหนนะถ้าเครื่องใหม่ส่วนมากซื้อมาจะไม่มีปัญหานะทุกคนแกะสติกเกอร์ออกให้หมดนะครับผม จากนั้นเราก็จะทำการเติมน้ำหมึกนะครับ ตัวหมึกมันสีใครสีมันอยู่แล้วนะทุกคนอันนี้คือตัวน้ำหมึกนะนะครับผมเราก็เปิดนะครับเสียบลงไปได้เลยนะครับผม นี่เป็นสุญญากาศนะครับเสียบมันจะลงล็อกของเขาเองอยู่แล้วนะแบบนี้นะครับ เติมก็ให้ครบทุกสีนะครับผม วางลงไปเฉยๆนะครับเติมเสร็จหมึกก็จะเหลืออยู่นิดนึงนะฮะในใต้ขวดอยู่นี้เหลือนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีไล่น้ำหมึกนะครับสำหรับใครที่ซื้อเครื่องใหม่ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนนะ หลังจากที่เติมหมึกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปิดเครื่องนะ ปิดตรงนี้นะครับผม เครื่องใหม่ทุกครั้งต้องรีเซ็ตแบบนี้นะครับผมเสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะ รอสักครู่นะครับ พอเครื่องขึ้นไฟแดงแบบนี้เรากดตรงนี้นะครับผมให้ไฟ น้ำหมึกหายนะกดลงไปครับ พอไฟน้ำหมึกหายมันจะกระพริบแบบนี้นะครับเขาจะทำการชาร์จน้ำหมึกขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับรอนะครับผมเราจะได้ยินเสียงตัวเครื่องทำงานนะ หลังจากที่เครื่องเขาชาร์จหัวพิมพ์หรือชาร์จน้ำหมึกเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นไฟเขียวขึ้นแบบนี้นะจะไม่กระพริบแล้วนะครับผมเท่านี้ก็เสร็จพร้อมใช้งานนะครับแต่ถ้าของใครนะครับพอชาร์จหมึกเสร็จถ้าไฟมันกระพริบตรงรูปหยดหมึกให้เรากดปุ่มนี้อีกหนึ่งครั้งแต่ส่วนมากจะไม่ขึ้นถ้าไม่ติดปัญหา error หรืออะไรนะถ้าเราชาร์จน้ำหมึกเสร็จไฟเขียวจะค้างแบบนี้อันนี้คือปกตินะครับจากนั้นเราก็ใส่กระดาษเข้าไปนะครับผมแล้วก็ทำการปริ้นเช็คนะครับผมหรือ test หัวพิมพ์ออกมาดูนะครับว่าหัวพิมพ์ของเราเนี่ยนะครับมันปกติไหมนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับผมเวลาเรา test หัวพิมพ์เราต้องลง driver ก่อนนะครับถ้าเราไม่อยากจะต่อเข้าคอมเราสามารถ test ผ่านตัวเครื่องได้นะครับถ้าเราจะ test ผ่านตัวเครื่องเราใส่กระดาษเข้าไปก่อนกดปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม stop reset เนี่ยเขาเรียกปุ่ม stop reset ปุ่มนี้ค้างไว้อีกมือนึงกดปุ่มเปิดเครื่องครับ กดค้างไว้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเขาจะ print test ออกมาให้ดูนะครับว่าหัวพิมพ์เนี่ยมันออกปกติไหมหรือมีปัญหาไหมนะครับผม กดค้างไว้นะครับเดี๋ยวพอกดค้างไว้พอเขาดึงกระดาษออกมานะครับเราก็ปล่อยมือเลยนะเขาจะปริ้นเช็คหัวพิมพ์ให้เรานะครับว่าหัวพิมพ์มันขาดหรือมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับอันนี้คือวิธีเช็คหัวพิมพ์โดยที่เราไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์นะหรือเราจะเช็คผ่านคอมก็ได้นะครับผม พอเราเช็คออกมานะครับหัวพิมพ์ก็จะออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับตามนี้เลยนะนะเครื่องใหม่นะครับเวลาเราซื้อมามันจะนับศูนย์ศูนย์แบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่ครับมันจะนับศูนย์ศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ